สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ฮ่องกง ซึ่งเป็นอดีตประตูการค้าและการเงินที่เชื่อมตะวันออกและตะวันตก กำลังเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ภายใต้อิทธิพลของปักกิ่ง โดยสถาบันการเงินบริษัทและชาวต่างชาติตะวันตก ทยอยถอนตัวด้วยความเร็วที่น่าตกใจโดยภาพสะท้อนชัดเจนในพิธีเปิดการซื้อขายกองทุนคริปโตเคอเรนซีที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเมื่อต้นปี เมื่อบอนนี่ชาน ซี อี โอ คนใหม่ กล่าวสุนทรพจน์เป็นภาษาจีนกลางแทนอังกฤษหรือกวางตุ้งตามธรรมเนียมเดิม โดยไม่มีการแปลภาษา สร้างความอึดอัดให้กับนักธุรกิจตะวันตกที่ไม่เข้าใจแม้แต่คำเดียวโดยสถิติชี้ชัดว่าธนาคารต่างชาติมีบทบาทในการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ เหลือเพียงร้อยละ ยี่สิบ ร่วงลงจากร้อยละ ห้าสิบ เมื่อสองปีก่อน ขณะที่ธนาคารจีนอย่าง CITIC Security และ ซี ไอ ซี ซี แซงหน้าผู้ทำรายได้สูงสุดในภูมิภาคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ Goldman Sachs Morgan Stanley และ ยู บี เอส ต้องปลดพนักงานหลายรอบในเอเชีย พร้อมกับสำนักกฎหมายระหว่างประเทศที่แข่งขันไม่ได้กับคู่แข่งจีนที่คิดค่าบริการถูกกว่า ขณะเดียวกันตลาดทุนฮ่องกงก็เปลี่ยนโฉมไปร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ของบริษัทจดทะเบียนใหม่ไม่ใช้บริการธนาคารต่างชาติค่ะ โดยบริษัทจีนแผ่นดินใหญ่ที่มีสำนักงานใหญ่ในฮ่องกงมีจำนวนมากกว่าบริษัทอเมริกันครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี และครองมูลค่าตลาดหุ้นร้อยละ แปดสิบ เพิ่มจากร้อยละ หกสิบ เมื่อ สิบ ปีก่อนค่ะ ไปต่อกันที่มุมมองของจูดี้เชลตัน นักเศรษฐศาสตร์ผู้สนับสนุนระบบการเงินที่มีเสถียรภาพ ผู้เขียนหนังสือ Good as Gold How to Unleash the Power of Sound Money ได้นำเสนอแนวทางปฏิรูประบบการเงินสหรัฐ โดยให้นำระบบมาตรฐานทองคำกลับมาใช้ ผ่านการออกพันธบัตรรัฐบาลที่แลกเป็นทองคำได้เชลตันวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินงานของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed หลายประเด็นค่ะ โดยเฉพาะการใช้ดุลพินิจอย่างกว้างขวาง ที่ทำให้นโยบายการเงินคาดเดายาก แม้จะอ้างว่าใช้ข้อมูลเป็นฐานตัดสินใจ แต่ข้อมูลเศรษฐกิจหลากหลายและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้การตัดสินใจไม่แน่นอน นอกจากนี้ข้อมูลต่างๆก็มักจะชี้ทิศทางที่ตรงข้ามกันเช่นผู้ค้าปลีกคาดการยอดขายช่วงเทศกาลทำสถิติ ขณะที่ Fed สาขานิวยอร์กเพิ่งเผยผลสำรวจพบว่าผู้คนกังวลต่อความสามารถในการชำระหนี้สูงสุดตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วจากร้อยละ ศูนย์จุดห้า เป็นกว่าร้อยละ ห้า ในเวลาเพียง สอง ปี สร้างปัญหาในหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นการล้มละลายของ Silicon Valley Bank และ Signature Bank รวมถึงวิกฤตในตลาดอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ ที่เผชิญทั้งผลกระทบจากการทำงานไกล และต้นทุนดอกเบี้ยที่พุ่งสูงขึ้นขณะที่เงินดอลลาร์เสื่อมค่าต่อเนื่อง โดย หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐในปีนี้มีค่าเทียบเท่า ยี่สิบห้า เซนต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สิบ เซนต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และ หนึ่ง เซนต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย การเสื่อมค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้ราคาสินทรัพย์พุ่งสูงขึ้น เอื้อประโยชน์ต่อนักลงทุนที่เชี่ยวชาญ แต่กัดกร่อนเงินออมและกระทบผู้มีรายได้คงที่ นอกจากนี้ก็ยังบิดเบือนการคำนวณราคาและความคาดหวัง ส่วนนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย ยังมีส่วนผลักดันราคาบ้านให้สูงขึ้น จนเจ้าของบ้านที่มีส่วนทุนมาก พยายามกีดกันการสร้างที่อยู่อาศัยใหม่ เพื่อปกป้องมูลค่าสินทรัพย์ของตนค่ะ ไปกันที่การประชุมเอเปกกันบ้างค่ะ ที่นายชิเงรุอิชิบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น แสดงความกังวลอย่างจริงจังต่อสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ และการขยายกำลังทหารของจีน ระหว่างการพบปะกันครั้งแรกกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน ในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก หรือเอเปก ที่กรุงลิมาของเปรูการหารือครั้งนี้เกิดขึ้นหลังอิชิบะรักษาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอาไว้ได้ จากการลงมติในรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แม้จะเคยนำพรรคร่วมรัฐบาลสู่ผลการเลือกตั้งที่แย่ที่สุดในรอบ สิบห้า ปี ท่ามกลางความสัมพันธ์ญี่ปุ่นจีนที่ตึงเครียดขึ้น จากการที่ปักกิ่งเพิ่มขีดความสามารถทางทหารในภูมิภาค ขณะที่โตเกียวกระชับความร่วมมือด้านความมั่นคงกับสหรัฐและพันธมิตรอิจิบะยกประเด็นความกังวลหลายประเด็นด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวัน ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อญี่ปุ่นและประชาคมระหว่างประเทศ รวมถึงสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ ฮ่องกงและซินเจียง ท่ามกลางการที่จีนเพิ่มแรงกดดันทางทหารต่อไต้หวัน และเข้มงวดการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้มากขึ้นโดยเฉพาะกรณีหมู่เกาะเซนกากุและเตียวหยูที่สร้างความตึงเครียดมายาวนาน ด้านประธานาธิบดีสีเรียกร้องให้ญี่ปุ่นร่วมมือในการจัดการประเด็นหลักการสำคัญอย่างเหมาะสม ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์และไต้หวัน พร้อมเน้นย้ำความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและห่วงโซ่อุปทานที่เชื่อมโยงกัน โดยทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะขยายการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และดำเนินการเจรจาระดับสูงด้านเศรษฐกิจต่อไปค่ะ ไปที่สิงคโปร์กับเรื่อง เอ ไอ กันบ้างค่ะ ที่วิศวกรไทยวัย สามสิบห้า ปีอย่างกฤตินแก้วคีรี กำลังสร้างปรากฏการณ์ในวงการหุ่นยนต์และ เอ ไอ ของสิงคโปร์ โดยการผสมผสานประสบการณ์จากซิลิคอนแวลลีย์และการศึกษาระดับปริญญาโทจากศูนย์หุ่นยนต์ขั้นสูง มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ ก่อนร่วมงานกับ Deconstruct Robotics สตาร์ทอัพที่มุ่งพัฒนาโซลูชันล้ำสมัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชินลิมซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเล่าว่า เขาใช้เวลาหนึ่งปีในการค้นหาบุคลากรที่เหมาะสม เนื่องจากตลาดแรงงานด้าน เอ ไอ และหุ่นยนต์ในสิงคโปร์ที่ยังใหม่มีข้อจำกัด และยังต้องแข่งขันกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีเงินทุนมหาศาล แต่กฤตินมีคุณสมบัติตรงตามความต้องการ โดยประสบการณ์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ค่ะ ในฐานะผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมหุ่นยนต์ กฤตินได้พัฒนานวัตกรรมสำคัญ สาม ชิ้น ที่กลายเป็นรากฐานผลิตภัณฑ์ของบริษัท ซึ่งก็คืออุปกรณ์ทำแผนที่แบบสะพายหลัง ที่ปฏิวัติการตั้งค่าหุ่นยนต์ ลดเวลาจาก หนึ่ง ชั่วโมงเหลือ สิบ นาที โดยใช้เซ็นเซอร์เก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมขณะเดินสองคือระบบประมวลผลข้อมูล สาม มิติ ที่ใช้ Machine Learning วิเคราะห์วัตถุและบุคคล โดยสามารถประยุกต์ใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรม สาม คือหุ่นยนต์อัตโนมัติ สี่ ล้อสำหรับตรวจสอบสภาพแวดล้อม ระบุอันตรายและขนส่งสินค้า ที่ออกแบบให้เป็นมิตรกับเด็ก โดยปัจจุบันหุ่นยนต์ของบริษัทถูกนำไปใช้ในหลายภารกิจ เช่นการตรวจสอบรถไฟให้ เอส บี เอส Transit และกำลังจะขยายไปสู่การตรวจหาความเสียหายตามทางเดินและบันไดในอาคารค่ะ ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของ อี ยู ค่ะ โดยในช่วงที่ ห้า ปีที่ผ่านมา ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์กลายเป็นวาระสำคัญของสหภาพยุโรปอย่างไม่เคยมีมาก่อน แม้นโยบายต่างประเทศจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น แต่ยังคงต้องผ่านมติเอกฉันท์จากประเทศสมาชิก ทำให้การตอบสนองต่อความท้าทายใหม่ๆมีข้อจำกัด โดยเฉพาะกรณีของกลุ่ม BRICS ที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา อังเดร กาโตแลง อดีตสมาชิกรัฐสภาและนักวิจัยมหาวิทยาลัยปารีส ชอนบอนนูเวล และเอ็มมานูเอลเวรง นักภูมิศาสตร์และนักวิจัยของโรงเรียนนาวาว ชี้ว่าเอกสารทางการของ อี ยู ที่กล่าวถึง BRICS ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมามีเพียงไม่กี่ชิ้น และเป็นเพียงการบรรยายมากกว่าการวิเคราะห์ค่ะ BRICS ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยบราซิล รัสเซีย อินเดีย และจีน ก่อนขยายรับแอฟริกาใต้ในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ และได้เพิ่มสมาชิก BRICS Plus ในปัจจุบัน ครอบคลุมร้อยละสี่สิบหกของประชากรทั่วโลก หนึ่งในสามของพื้นที่โลก และร้อยละสามสิบเจ็ดของ จี ดี พี โลก รวมถึงผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อย่างซาอุดีอาระเบีย ยู เอ อี รัสเซีย และอิหร่าน แม้จะมีความแตกต่างระหว่างระบอบการปกครองอย่างรัสเซีย จีน อิหร่าน กับระบอบอย่างซาอุดีอาระเบียและ ยู เอ อี รวมถึงประชาธิปไตยอย่างอินเดีย บราซิล และแอฟริกาใต้ แต่ BRICS มีจุดแข็งจากความยืดหยุ่นในการดำเนินงาน โดยไม่มีสำนักงานใหญ่หรือสนธิสัญญาผูกมัดค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ